ฝนไม่ตกเว้ย
มื้อนี้เรามาดูพ่อใหญ่ เครื่องเสียไม่พอครับ หัวเสียอีก
อืม
เครื่องสูบน้ำเครื่องก็เสีย คนก็หัวเสีย
โอ้มันมีแก่เลยนะ เอ๊ะ
ไอ้เหล้ามันมีแต่คนน่ะไม่มีเวลาแก้ แก้ปัญหายังบ่ฮอด จะมีเวลาหยังไปแก้เหล้า นี่คนเราดูไว้ครับ อะไรที่ ไม่เคยทำทำไม่ได้ ก็จะทำได้ทำเป็นหมดแหละครับ ไม่เคยเป็นช่างมาก่อนนะ พอเป็นเหตุขึ้นมา มันก็ต้องทำเป็น ไม่ต้องง้อช่างเหมือนกัน ช่างเขาก็มีธุระของเขา นิดๆหน่อยๆเขาก็ไม่มาเบิ่งให้ดอก ใช่ไหมตา
โอ้ยไปรอเขาไม่ได้
เนาะ ไอ้ไหนพอเฮ็ดได้เราก็ทำเอง
มัน
ดูนะ ไปง้อช่างทำไมก็ดูว่านี่นะ จัก เบอร์สิบเบอร์แปดเบอร์เก้ามีเบิดนะ
อืม
แต่เบอร์ดี้หนึ่งในใจคุณน่ะมันไม่ได้อยู่
อยู่ในใจเสมอนู่น ไม่ไหวแล้วมันไม่ขนมแล้ว มันขึ้นมาจากยังตัวยังโอ้ คนวิ่งก็วิ่งไปสิบรอบแล้ว เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนหลัง ไอ้คนอยากได้ก็เออเร็ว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 อย่าง ไม่
ที่ทางของแกทั้งหมดเลย
มัน ก็เป็นอะไรแก
หดหูใจติ
หัวใจ
ย้อนหยัง
อย่ามันรับภาระหนักเกินไปเนี่ย
เขาให้ไปแบกหาม
โอ้ยิ่งกว่าแบกหามถ้าทำไปแล้วไม่ติดนี่ก็จะยากอยู่เลยนี่
อะไรติ ขึ้น ขึ้นตึก สี่ชั้นห้าชั้นติหรือยังไง
ถ้าทำไม่ติดก็จะยากอีกแหละอ้าวคิดจังไดบ่ติดวายกัน
อ้าว
โอ้ยเราไม่ใช่ช่างเนาะ
สมัยเจ้าเป็นวัยรุ่นเวลาเจ้าจีบสาวบ่ติดเจ้าเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เรา โอ้จีบสาวบ่ติดก็ปล่อยเขาไปตัว
เออ
ปล่อยเขาไป
แล้วถ้าเครื่องบ่ติดล่ะ
เครื่องบ่ติดก็ซ่อมตัวหาช่างตัวบ่ หาของแท้มาตัว ไอ้ไฟ
มันก็ต้องรู้วิธีเอาชนะใจเขาเราจีบบ่ติดย้อนหยังเราก็ต้องหาวิธีเอาชนะใจเขา ซ่อมเครื่องก็เหมือนกัน ทำไมมันถึงไม่ติด แล้วก็ต้องหาวิธีแหละ หรือไม่จริง
ซื้อมาแล้วไอ้ของไม่ใช่ก็ขายให้เรา เรามาใส่ไม่ได้ เวลาไปเปลี่ยน
โอ้ คนเราเขาไม่รู้เจ้าซื้อมากี่ปีแล้ว
เปลี่ยนไม่มีก็ทำทรงคืน
ไม่เจ้าเจ้าซื้อมากี่ปีแล้ว
ไม่มีให้เราของนี่ก็ เราจะเอาเงินคืนก็
ไม่ตอบผมก่อนซื้อมากี่ปีแล้ว
นี่น่ะ โอ้ไม่ใช่ ยี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง
ว้ายเจ้าไปซื้ออะไร เจ้าบ่ถอดอะไรเก่าไปให้เขาเบิ่ง
ซื้อมาจากไอ้ เดือโฮมโคราชนะ
ได้ได้ถอดอะไรเก่าไปให้เขาดูไหม
ไม่แล้ว
เอ้ย เป็นผมผมก็เอาไปให้บ่ถึงหรอกยี่สิบปีมาก่อนเนาะ เขามีแต่ผลิตรุ่นใหม่มาแต่ละปีแต่ละปี
แต่เราเอาเราฝาไปเขาดูอยู่ เอาฝาตัวนี้ไปเขาดูอยู่แต่ไอ้นี่มันว่ามันเหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียวขายมาให้ขายมายังไงมันใส่ไม่ได้เนาะ
อืม
แต่ไม่ได้ไปเปลี่ยนเอาเงินคืนเชิงหน้าบูดอีกไอ้ห่า ใส่ไม่ได้กูจะซื้อไปซับแพะอะไร
บ้องหูแม่งเลยสบอ ไปบ่ไปไปไหมไปไหม
ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้จะซื้อมา
ใครนี่ไปชี้หน้าเลยไปไหมนี่
จะมาทำเพอะไรเนาะเอาเงินคืนเดี๋ยวผมจะไปซื้อร้านใหม่
ชี้หน้าเลย เออ ชี้หน้าเลย
ผมซื้อไปใส่ไม่ได้ผมซื้อไปทำไม
ผู้ใดชี้หน้าเลย มันเป็นใคร
ซื้อมาขายของเก่าซื้อมาทำไม
เออมันคือ ให้ให้พ่อใหญ่เฮาคักปานนี้
มันก็เลยฮะให้เงินคืนให้เงินคืนเราไปซื้อร้านใหม่ร้านใหม่เขามีแล้วก็เอามา
เอาเลยสะบ่วะ เอาเลยบ่
ทีนี้เราก็ได้มาแล้วก็ ถือ
ไม่เป็นไรหรอกที่ไปยกมือไหว้เขาสวัสดีครับ อย่างนี้นะ
มันจะติดอย่างนี้เนาะ
<laughs>
เรื่องไหน
โอ้มันได้เป็นยนต์มือสตาร์ทแล้วเป็นยนต์เครื่อง
นี่
หัวเทียนบอด
เป็นห้องตัวนี้เหรอ
จอดไว้นานก็ยังสั่นแหละ
ไอ้มือสตาร์ทไม่เป็นยังไงก็ซื้อใหม่มา
มือสตาร์ทอะ มันได้ แต่มันเป็นย้อนเครื่องมันสตาร์ทมันมีแรงส่งแล้ว น้ำมันมีไหม ฮะ เออมีมีก็มีแต่หัวเทียนสตาร์ทดีให้เครื่องร้อนเอา สู่เขา แต่ก่อนคือคุย สตาร์ทครั้งเดียวติดเลยนั่นนั่นจะติดแล้วจะติดแล้วนั่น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  เออน่ะ
กูธรรมดา
น่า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 น่ะ
เครื่องนี้มันไม่ธรรมดานะ
เอา เขาอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ไปเอาหมูน้ำตกมาให้เขา มันเสียดายตี
บอกว่าเครื่องตัวนี้มันไม่เครื่องไม่ใช่เครื่องธรรมดา
พอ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 